วันนี้อยู่กับช่อง KLP Channel วันนี้ผมจะมาเล่น Poppy Playtime
โบอยู่ไหม
ซึ่ง น่าจะกลัวลิขสิทธิ์ปะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
หมดสามคนอ่ะ
แน่นอน เล่นสามคนเพราะมีแค่สามคน
อย่าเพิ่งอย่า
<laughs> เล่นสี่คนก็ไม่มีอะไรหรอก
โบอย่าลืมนะโบไปตรงนั้น
ทุกคนครับเผื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราตัดไปกันเลย
อย่าเพิ่งตัดดิอย่าเพิ่ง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 
ตัดตัดตัด โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยผมจะให้ทุกคนดู cutscene ตอนที่มันพูดนะครับ cutscene มันก็มีแค่อันเดียวเนี่ยแหละ
มวยอมตะ
อะไรวะ
มวยอมตะ มีแค่อันเดียวนะครับคืน ป๊อปปี้เป็นอะไรที่งดงามจริงๆ
เผื่อใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้มันเล่นในโทรศัพท์ได้ เออ
โบ
เมื่อก่อนอะเล่นไม่ได้เมื่อก่อนอะกูคือคือคือตูคือผมอะงงมากเลยทำไมมัน
โบไปตรงนั้นเหมือนเดิม
ปุ๊บไม่ได้ละ มันเล่นอะไรยังไงอะเออเราให้กดรหัสเหรอ นี่เพื่อนเพื่อนผมรู้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินตามเพื่อน
ตัดใจกินที่เลโบ ไปดีกว่า เราไปกดรหัสนะมันรหัส
เอ้า เฮ้ยเราด้วยเราด้วย
รหัสอะไร
เออ แล้วเราแล้วผมต้องยืนตรงไหนอะ
เฮ้ยโบทำให้หน่อย
เออเพื่อนเพื่อน
โบ
เขา
ทำให้หน่อย
ฟางให้แม่ทำให้สิ
แม่ดิน
แล้วโบพูดดิว่าเหมือนเพื่อนผมจะรู้
ทำให้หน่อย
เพื่อนผมมันมันเหมือนมันเคยเล่น คืออะไรอ่ะ
ต้องถาม
อันนี้คือ
ทำอะไรแม่ทำไม่เป็นโปทำให้แม่
รหัสอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ
ก่อน
เออ
แล้ว
ถ้าเราจะใช้เรากดตรงนี้ปะ
ไอ้พอได้มือ
โอ๊ยทำไมไม่ได้อ่ะ โอ๊ยนี่ไงได้แล้ว
แล้วปางไปลบมันทำไมอ่ะ
อุ้ยเจอป๊อปปี้
ป๊อปปี้ไปทำ
เหมือนเดิมเลยทุกคน ผมเห็นพี่แตงเขาแตกมือเขาผมก็ต้อง อันนี้เราต้องตรงนี้เหรอ
เห็นไหมล่ะมันต้อง
โอ๊ย เฮ้ยผมหยิบกุญแจ คืออะไรต้องเปิดตรงนี้เหรอ
มันไอ้นี่ไง
อุ้ยมาเร็ว
จะต้อง
อันนี้เหมือนจะแยกทำคนละสีป่ะ เพราะว่าเห็นมันเป็นแบบคนละสีคนละทางเลยอะ
ทำไมเหรอทำไมสิ
ฮึบ
อ๋อมันลบโลบอกออกมันต้องเล่นใหม่เนี่ยแล้วมันบ่ลอยให้เรามันต้องเล่นใหม่
ตรงนี้มันตรงไหน
เขา
ขอไปลบออก
เขาฟังเกม
เออ ตรงนี้ก็
ทำ
ฮึบฮึบฮึบ
เอา
เออแป๊บนึงนะ
แบ็คเบิร์ด
นี่ตรงนี้มันต้องเป็นสีแดงเหรอ
จะใช่
อันนี้เพื่อนผมทำอยู่นะครับ
ไม่เบอร์ติดแล้ว
เออ
อ่าไปนอนเล่นดีๆไปนอนเล่นดีๆไม่ต้องร้องค่ะแล้วก็อย่าลบอีกนะ
อ่าอันขอขอเรามั่งดิ เร็ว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 เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้สิโธ่เพื่อน เพื่อนผมเหมือนมันจะไม่ โอ้ยนี่ไง อะไรมันมาให้แตะมือเหรอ เอ้ยมันเหลืออีกคนนึงอ่ะ
นี่
เดี๋ยว
ไปไหน
ต้องมาแตะมือก่อน
อ๋อลืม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 อ๋ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันต้องมาแตะมือก่อน
เรากลายเป็นแก้ว
ตรงนี้แล้วเราก็ไปตรงนู้นเหรอ เราตามเพื่อน ว่าทุกคนผมอยากเห็น ผมอยากเห็นฮักกี้อ้าว
กล้าดู
เฮ้ย ฮักกี้ ฮักกี้นายหายไปไหน คนเหมือนผมจะบอกเขาว่าประวัติว่า ตอนที่เราหาของ
เยี่ยมครับ
อันนี้วิ่งเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติด
แล้วบอกว่าเพื่อนผมตกใจ
อุ้ย อุ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถามไม่ต้อง
อุ้ย เพื่อนผมเมื่อกี้มันตกใจผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เสียง
แล้วเขาไป
jump scare
แลนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเกม
แยมนี่คุกกี้
อันนี้มันต้องอะไรอ่ะ มัน เอ้ยอ่ะอ่ะอันนี้มันทำไงอ่ะ
หาหาจิ๊กซอว์
หาเหรอ
จิ๊กซอว์เจอแล้วเจอแล้ว
หาจิ๊กซอว์เมื่อกี้ไปถามเพื่อนว่า ก็เคยเห็นคนเล่นอยู่นะ แต่ว่ามา
ไม่มึงเคยเล่นในโพ
คือ ไม่
อ๋อไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เคย
เอ้า
อะไรมึงมั่วเปล่าวะ
ไอ้มั่วเปล่าไอ้ควาย
เอ้ย ชิบหายค้าง โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปขึ้นขึ้น
จิ๊กซอว์เสร็จยังไอ้โฟ
อึ๊บเฮ้ย ตรงนี้เราจับเลยได้ไหม
จับได้
อ้าวทำทำไมตรงนี้มันจับไม่ได้
มันต้อง
ต้อง
ต้องเอาขโมยเก็บ
อึ๊บ เออ
ลืมกัน
อ้าว
แล้วแล้วแล้ว
ฮะ
นี่จะมันจะได้กุญแจ
ทำอะไร
อุ้ยไอไอตรงหน้านี้มันหายไงอะ เคยเล่นอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นของแบบปลอมๆมันไม่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันไม่เหมือนเกมเนี้ย
ของ
ฮะ
ของจริงมันสวยกว่า
ทุกคนเราค้าง
คือมันไม่เหมือนคือมันไม่เหมือนเกมนี้ครับทุกคน
เฮ้ย
คือเกมนี้เนี่ยมันมีให้เอา red hand ด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติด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 
อันนี้ผมรู้ผมผมเคยทำตอนนั้นอยู่
แล้วมันแล้วมันแล้วมัน
โอ้ย
ต้องเล่นในคอมใช่ไหม
อย่าติด มาแล้ว มาแล้ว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 
มีตอนนึงอะที่เราต้องเล่นในคอมแจกแล้วก็นั้นไม่ได้ใช่ไหมปู
อยู่ไหน อ้าว อ้าว
อ้าว
คุณเพื่อนตกโลก
มัน
โอ้
ทำยังไงอะ
เออ อันนี้ อันนี้รู้อยู่ ไปดูพี่แตงเล่นแบบของจริงมา
แล้วโปบอกว่าไม่นะเพื่อนผมตกโลกตายแล้ว
ถามมัน ไม่นะทุกคนเพื่อนผมตกโลกตาย
เราตกลงตาย
เออ
ประสบการณ์ขนหัวลุก
ประสบการณ์ขนดูรู้
เพื่อน เพื่อนตกโลกตายประสบการณ์เพื่อนตกโลกตาย
ประสบการณ์
อ้อยมันติดเล่นไงวะ
เอ้ามึงจำมึงจำได้ไม่ใช่เหรอ
เออ ตรงนี้ เออ แล้วก็ตรงนี้เหรอ
อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่
อุ้ย นี่ไงทุกคน
ทำไมกูซูมดูมึงได้วะ
ได้แล้ว
ทำยังไงอ่ะ
อ้า
กด
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องขึ้นมาทางนี้เปล่า เพราะตอนนั้นเห็นอยู่อะ
ทำยังไงอ่ะ
ตรงนี้ป่ะ เออ แล้วก็ ว้าย
อุ้ยนี่ไง
อ่ะ โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ โอ้
เออ
โอ้นี่มัน
แล้ว แล้วโบของพ่อคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเพื่อนผมไปไหน
โอ้ คุณผู้ชมนะสงสัยเลยเพื่อนผมไปไหนฮ่าฮ่า
ตายครับตายใช่ไหม
โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้
ตรงนี้
เอาจริงๆผมก็เคยเล่นนะแต่จำไม่ได้เพราะเล่นนานมาแล้วอะ เอออุ้ย เล่นนานมาแล้ว
ชอบมากเลยมาเร็ว
มาเล่นอีกทีนึงใครเขาจะจำเอ้ยเพื่อนผมมันเล่นทุกวันไงไอ้พวกเนี้ยมันเล่นทุกวันเว้ย มันก็จำได้นะมัน เออตรงนี้
เราติดบัตรตรงนี้อันนี้อันนี้อันนี้ใช้สีใดอ่ะ
ตรงนี้ก็ อันนี้ตรงนี้คุ้นๆมันต้องสีฟ้าปะ
ใช่ใช่ใช่
ก็สีแดงตรงนี้เหรอ
ตรงนี้สีแดง
เอ้ยหลบหลบ อ่านี่ไงเสร็จไปหนึ่งอัน อุ๊ยอันนี้ สีแดง ปะ อ่ะ อันนี้ก็สีฟ้าเหรอ ฮะ
กด กดสีฟ้าดิ
โอ้ย โอ้ย กูกดไม่ถึงมันผิดอันอะ
ต้องอย่างนี้มั้ง นี่
มัน
โอ้เอาแขนออกก่อน เอ๊ะ เอ้ยนี่ไง นั่นน่ะ
แบบนี้ปะ โอ้โอ้ยกว่าจะได้โคตรยากเลย
เสร็จเรียบร้อยยัง
ยัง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 เหลืออีกตรงนึงตรงนี้ อือหือตรง
ในเกมชีวิตจริงมันมันไม่ค่อยอย่างนั้น
ทำไม puzzle มันเยอะกว่าปกติวะเนี่ย อึ๊บถึงปะ เอ้ย โอ้ my god เฮ้ยมึงจะดึงกลับ ไอ้ เฮ้ยถ้าถ้ากูตกขึ้นมานะ ฮะฮะ อะไรวะเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
มันวิ่งได้นี่หว่าไม่น่าช้าเลย
เออวิ่งได้แล้วทำไมมึงไม่วิ่งวะ
ก็กูไม่รู้นี่หว่า
เอาที่ผ่านแล้ว
ผมไม่เคยผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานใครมี
อ๋อลืมไปลืมไป
secret อะไรก็บอกผมด้วยแล้วกัน เออ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ฟิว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 
รีบไปรีบไปรีบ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 
ฟิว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 โดนใจดงจิ้วจิ้วจิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะจิ้ว
กระโดดรัวๆกระโดดตรงราวบันไดเลยดิ
เออว่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันไม่ก๊อกหรอก
มันตาย
มันไม่ก๊อกแต่มันจะตาย
ใช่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 
อันนี้ให้ดึง
มีประสบการณ์ของผม
เออ
เอาทำไมกด
ว่าโบจะมาไหมวันนี้
ทำไมอ่ะ
โอ้โห Cutscene โอ้ยอุเรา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 
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรกดขึ้นมา เรามีอะไรกัน
ไปดีๆนะ
โอเคตรงนี้ก็จะเป็นทางไอ้ตรงนี้เราไม่ควรจะไปเพราะว่าเพราะตรงนี้มันน่าจะเป็น
ไอตรงนี้คือ อันไอตรงนี้คือเพื่อนผมบอกเพื่อนผมไม่เคยไปเพราะมันกลัว
น่าจะ มันมันน่าจะเป็นทางเลยล่ะทาง
หยิบมา
ทางที่มันเป็น
อ่ะทำไมมันชื่อเฟนอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ปกติมันต้องมันแคทบีป่ะ อุ้ย
มาเร็ว โอ้โหมาอะไร
วิ่งแล้ว
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใส่ให้หมด อะไร ไป ต้องกดอีกอันหนึ่ง โอ้ยสรุปรอดอยู่คนเดียว อะไรเนี่ยทำไมคนเล่นไม่เป็นอย่างตูต้องมารอดด้วยวะ โอ้ my gosh เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไปไปไป พื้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  อุ้ยอันนี้มันอะไรอุ้ยผ่านแล้วเหรอ โอ้
คืออะไร
ใจหายหมดเลยโอ้โหเมื่อกี้
กินค่ะกิน
เสียวหลัง
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหทุกคนหืม
อันนี้มันก็น่ารัก
my gosh
ไม่น่าเลย
ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยว
ไปแล้วกูมันหัวร้อน
โอ้ไม่ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะ อ๋อ มันน่ากลัวมาก เอาเป็นว่าคลิปหน้าผมอยากให้ผมมาเล่นเกมนี้อีกกับเพื่อนๆ หรือว่าไง คลิปหน้าผมขอสักห้าไลค์ก็พอนะ เพราะ
หนึ่งร้อยไลค์ไปล่ะ
มันผมเป็นช่องที่ไม่มีคนดูเยอะหรอก มีแค่ร้อยคนน่ะ มันก็ไม่ได้เยอะหรอก จริงๆ ผมขอแค่ห้าไลค์ ถ้าหกห้าไลค์เจ็ดไลค์เจ็ดไลค์ก็ดีนะ แต่ห้าไลค์ก็พอ คลิปนี้ผมต้องขอรัว ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ถ้าครั้งหน้าอยากให้ผมมาเล่นอะไรอีกเนี่ยก็ อัญเชิญมาได้เลยนะ โอ้ my gosh ไปละ